ผมพูดสั้นๆว่าเป็นการเมืองเรื่องแบงค์ชาติกันแล้วกันนะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้นะจุดเริ่มต้นเราต้องมองก่อนนะว่า ในธนาคารประเทศไทยเนี่ย มีคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย เผอิญว่า คณะกรรมการของธนาคารประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ตัวประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ท่านเป็นมา2 วาระแล้วครบวาระนะคุณปรเมธี
ค่ะ วิมลสิริ
วิมลสิริเนี่ยเป็นประธานกรรมการธนาคารประเทศไทยก็ครบวาระตั้งแต่เมื่อปลายเดือน กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งเป็นคนนอก2 ท่านก็ครบกำหนดที่ จะต้อง
เปลี่ยน
เปลี่ยนเหมือนกัน
ท่านแรกก็คือคุณนนทิกร กาญจนจิตราค่ะและท่านที่สองก็คือคุณมนัสแจ่มเวหาค่ะ
รายชื่อของคนที่เป็นคณะกรรมการธนาคารประเทศไทยเนี่ย คุณปรเมธีซึ่งเป็นอดีตประธานกรรมการ ผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเศรษฐพุทธเป็นกรรมการโดยตำแหน่งแล้วก็เป็นรองประธานกรรมการ
ค่ะ
รองผู้ว่าอีก3ท่าน คุณรุ่งคุณอลิศลาคุณปิติเนี่ยเป็นรองผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยซึ่งเป็นกรรมการธนาคารประเทศไทยโดยตำแหน่ง
อืม ค่ะ
เลขาธิการสภาพัฒน์ คุณดนุชานี่เป็น ดนุชาพิชยานันท์นี่ก็เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
ค่ะ
คุณพรชัยธีระเวชอันนี้เป็นผู้อำนวยการสำนักงาน เศรษฐกิจการคลังก็เป็นเลขาธิการก็เป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะ
อืม
ที่เหลือเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากบุคคลภายนอก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนนนทิกรนะคุณมนัสคุณปกรณ์คุณละพีคุณสุภักดิ์นะเข้าใจว่า1
อืม
2 3 4 5 5 คนเนี่ยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
แล้วก็แบงค์ชาติ3คนกระทรวงการคลัง1คนเลขาธิการสภาพัฒน์1คนแล้วก็ประธาน1คนเนี่ย11คน
ค่ะ
ครั้งนี้มีครบวาระ3คน คือตัวประธานกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ2คน
ค่ะ
นะมันก็ต้องมีกรรมวิธีในการที่จะหาคนมาทำตรงนี้ ซึ่ง ในพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีการกำหนดนะกรรมวิธีในการจะได้มาซึ่งกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย อันนี้เราจะต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ว่ามันมีกรรมวิธีคือจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาชุดหนึ่ง ในคณะกรรมการสรรหาที่ขึ้นมาชุดหนึ่งเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ ทางธนาคารประเทศไทยเนี่ยเสนอรายชื่อคนที่จะมาเป็นกรรมการของธนาคารประเทศไทย กับทางกระทรวงการคลัง
อืม
เสนอชื่อขึ้นมา โดยให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเสนอชื่อขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่า1คน
ค่ะ
ทางแบงก์ชาติเสนอได้2คนอันนี้ก็คือ2เท่ากับ1กับอันนี้เป็นรายละเอียดนะอยู่ในมาตรา
ค่ะ
28/5 ของพระราชบัญญัติธนาคารประเทศไทยซึ่งออกแบบมาถ้าผมจำไม่ผิดพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกมาในสมัย คุณที่ท่านเป็นประธานองคมนตรีคนปัจจุบันชื่ออะไรนะเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นคุณสุรยุทธ์จุลานนท์นะก็คือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้การแต่งตั้งผู้ว่าการกรรมการกรรมเกินเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีคลังไม่พอใจก็ปลดกันได้อะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็มีระบบที่จะต้องมี
ค่ะ
คณะกรรมการสรรหา คณะกรรมการสรรหาเนี่ยมีทั้งคณะกรรมการสรรหาคนที่จะมาเป็นกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย <coughs> กับอีกอันหนึ่งก็คือคณะกรรมการสรรหาคนที่จะเป็นผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยมี2ชุดนะ
อืม
สำหรับชุดแรกเนี่ยชุดคณะกรรมการธนาคารประเทศไทยเนี่ยประเด็นก็คือว่าการสรรหาที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
นอกจากมีการตั้งคณะกรรมการสรรหาแล้วเนี่ยแล้วก็มีการเสนอชื่อตามสัดส่วนกระทรวงการคลังกับธนาคารประเทศไทยตามที่เขียนเอาไว้ในพระราชบัญญัติธนาคารประเทศไทยแล้วเนี่ยเฉพาะตัวประธานคณะกรรมการเนี่ย เมื่อได้คนแล้วเนี่ยต้อง เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้การอนุมัติส่วนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย คนลงนามเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอันนี้เราแยกกันอ่ะคราวนี้
ค่ะ
ที่ผ่านมาพอรู้ว่าจะต้องมีการแต่งตั้งก็มีการตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมา คณะกรรมการสรรหาประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะมาเป็นประธานเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ย7 คน
ค่ะ
นะ มีคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการคลัง
เป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลัง
มี อดีตปลัดกระทรวงการคลังนะคุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรนะอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณวิทูลสิมะโชคดีอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
คุณวรวิทย์จำปีรัตน์อดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณคุณอัชพรจารุจินดาอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ค่ะ
คุณประกรณ์มารกุลอดีตเลขาธิการกรต.
คุณประกรณ์มาลกุลณอยุธยานะคะ
แล้วก็เคยเป็นอดีต แล้วก็เคยเป็นอดีตรองผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยสุดท้ายคุณสุทธิพลทวีชัยการอันนี้ก็เป็นอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ค่ะ อันนี้ทั้งหมด7ท่านค่ะ
7 ท่านเนี่ยทั้ง7ท่านเนี่ยก็จะดูรายชื่อที่กระทรวงการคลังเสนอมา
ค่ะ
กับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอมาทั้งที่จะมาเป็นประธานแล้วก็ที่จะมาเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
ถามว่ามันมีอะไรพิสดารไหมคำตอบคือไม่ เป็นเรื่องปกติของการสรรหา
ค่ะ
คราวนี้ทำไมมันถึงเป็นเรื่องการเมืองอันนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า คณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย อำนาจหน้าที่เนี่ย เขาเป็นยังไง
ค่ะ
นะต้องบอกก่อนนะว่า จริงๆคณะกรรมการที่สำคัญของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย นอกเหนือจากคณะกรรมการธนาคารประเทศไทย มันยังมีอีก3คณะกรรมการ คณะกรรมการที่1เนี่ยคือคณะกรรมการนโยบายการเงิน
หรือว่ากนง.
กนง.นะคณะกรรมการที่2นี่คือคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน คณะกรรมการที่3เนี่ยคือคณะกรรมการระบบการชำระเงินแต่แน่นอนน่ะ
ค่ะ
คณะกรรมการระบบการชำระเงินเอ่ย คณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินเอ่ย ก็ค่อนข้างจะไม่ใช่เป็นเรื่องหลักของทางธนาคารประเทศไทย
อืม
คนที่เป็นตัวหลักคือคณะกรรมการนโยบายการเงินไอ้คนที่จะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยคือคณะกรรมการนโยบายการเงิน
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่า คณะกรรมการธนาคารประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีบทบาทโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการทั้ง3ชุดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งตั้งคนมาเป็นคณะกรรมการนโยบายการเงินไม่ใช่
ค่ะ
นะมันมีกระบวนการของเขา ประเด็นก็คือ ตัวคณะกรรมการธนาคารประเทศไทยเนี่ย เขาจะมีประเด็นก็คือว่า พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานและงบประมาณ ประเมินผลการดำเนินงานและกิจการและการดำเนินงานของธนาคารประเทศไทยรวมทั้งประเมินผลการปฏิบัติงานโดยทั่วไป
อืม
ของผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยซึ่งก็กว้างมากนะ
ค่ะ
นอกจากนี้ที่น่าสนใจก็คือ กำหนดข้อบังคับว่าด้วยการเสนอชื่อการพิจารณาและการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
มาเป็นกรรมการในคณะกรรมการนโยบายการเงิน คณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน คณะกรรมการระบบการชำระเงิน นะพูดง่ายๆกำหนดข้อบังคับด้วยว่าด้วยการเสนอชื่อ การพิจารณาและก็การคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิเพราะว่าในคณะกรรมการ3ชุดที่ว่าไม่ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินคณะกรรมการชำระเงินเนี่ยเขามีคนของธนาคารประเทศไทย จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีคนนอกจำนวนหนึ่งยกตัวอย่างอย่างคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ย จะเป็นคนใน4คน ก็คือผู้ว่าเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงิน1แล้วก็รองผู้ว่าอีก3คน เท่ากับ4คนแต่ก็มีคนนอกอีก3คนมาแล้วเขาคิดว่าแต่ละคนนี่มีความเป็นอิสระนะไม่ใช่ว่าเป็นรองผู้ว่าต้องเห็นด้วยกับผู้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินจำนวนหนึ่งนี่ก็เคยเป็นอดีตพนักงานที่อยู่ในกระทรวงการคลังอยู่ในพวกนี้แหละ
ค่ะ
นะ ประเด็นในขณะนี้เนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือยังมีอีกอันหนึ่งนะที่สำคัญนะที่คณะกรรมการ ธนาคารประเทศไทยให้ มีความสำคัญเนี่ย คืออำนาจในวงเล็บ8 กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการสินทรัพย์ในทุนสำรองเงินตรา
อืม
ว่าด้วยกฎหมายเงินตราและสินทรัพย์ของธนาคารประเทศไทยอันนี้คือ
ค่ะ
ประเด็นหลักโอเคไหม แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนไปทำนะ
ค่ะ
เป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยอย่างกรณีเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์การบริหารทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศในพระราชบัญญัติเงินตราซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการพิมพ์ธนบัตรอะไรต่ออะไร
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็กำหนดข้อบังคับไว้ในการเสนอชื่อแล้วก็การคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการเงินในคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินและคณะกรรมการระบบการชำระเงิน
ค่ะ
คือถ้าหากว่าเป็นสภาวะปกติเนี่ย คณะกรรมการธนาคารประเทศไทยเนี่ย งานส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ย มันเป็นงานธุรการ นะมันไม่ใช่งานปฏิบัติการพูดง่ายๆว่า ไปยุ่งอะไรกับคณะกรรมการนโยบายการเงินเขาเนี่ย โดยตรงไม่ได้
ค่ะ
เพราะคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ย4คนก็เป็นคนของแบงก์ชาติอีก3คนนี้อาจจะมาจากคณะกรรมการธนาคารประเทศไทยเป็นคน เสนอชื่อแต่มันก็ไม่ใช่เสนอชื่อแบบขี้เลเละเทะนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปโนเนมอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีระบบการกำกับดูแลอยู่
ค่ะ